การเซ็นปฏิทินของทางช่องสาม
อ่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะคะ ปีนี้ช่อง สาม จัดให้ ห้า วันรวดเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเลยค่ะ เริ่มคิวแรกที่ช่อง สาม อาคารมาลีนนท์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป นำทีมโดยบ่าวสาวป้ายแดงนะคะ คุณหมากปริน และคุณคิมเบอรี่ พร้อมด้วยคุณยายาอุรัสยา เจมส์มา นิชานัทนิชา ก้าวนพเก้า อุ้มอิสยาพลนวัฒน์น้ำตาลพิจักขณาและมาสุค่ะ ต่อกันที่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทียังอยู่ที่ช่อง สาม อาคารมาลีนนท์อีกหนึ่งวันค่ะ แต่วันนี้จะนำทีมคุณนำทีมโดยคุณเต้ยจรินพร แต้วณฐพร เจมส์จิรายุ โบเมลดา มีนิชคุณ กระทิงขุนนรงค์ อเล็กซ์ธีรเดช และเพื่อนคณินค่ะ ส่วนวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ใครเป็นแฟนคลับของน้องเบลล่า กองทัพพีกลัฟคณาวุฒิ ไมกี้ เทศนะคะยดา จีน่ายีนา ไอซ์พานุวัฒน์ นาย ณภัทร พีพีปุณปีดี และมิ้นท์รันรวีนะคะ มาเจอกันได้ที่ลานด้านข้างอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป คือโดยทั้งสามวันนี้คือที่อาคารมาลีนนท์นะคะ
ครับ
เราจะเริ่มแจกบัตรตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป และจะปิดรับคิวแค่แปดร้อยคิวเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่ได้รับบัตรคิว หนึ่งถึงห้าร้อย เนี่ยก็จะได้รับลายเซ็นจากนักแสดงแบบสดๆไปเลยค่ะสำหรับใครอาจจะไม่สะดวกนะคะในวันธรรมดาช่องสามเขาก็ต่อให้อีกนะคะ เป็นการแจกนอกสถานที่อีกสองวัน เริ่มต้นวันที่สองธันวาคมนะคะเราจะไปแจกกันที่
ครับ
Big C Extra สาขาพระรามสี่ และวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมก็ไปเจอกันที่ Big C Super Center สาขาอ้อมใหญ่ ใครสะดวกหรือว่าอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปเจอกับทีมนักแสดงช่องสามกันได้เลยค่ะ
แน่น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 ห้าวัน
อืม
แน่นปักเลย
ครับ
ที่สำคัญต้องรีบมาเอาคิวก่อน
นะคะ
เนาะ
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 คิวเท่านั้นเดี๋ยวจะ
ใช่
เนาะ
พลาดกัน
อืม
ครับ
นะคะ